ค่ะ คุณ
แล้วก็
ฟังนิทานสนุก
อยากเป็นอย่างนั้นไหมคะ
กินขนม
อยากเป็นอย่างนั้นไหม แล้วมีวันหนึ่งน่ากลัวมากเลย
อยาก
ร่างเนี้ย มีวันหนึ่ง
อืม
ยายอ่ะปิดไฟนอกบ้าน
โอ้
แล้วลูกอ่ะเขาก็ร้องไห้ เขาก็ร้องไห้กลัวมาก
โอ้
แล้วก็ลูกเขาไปแอบในที่นอน แล้วมีผีอ่ะผี
อะ
อ้าว
เนี่ย
ไม่สิไม่พูดเรื่องผีนะเอาใหม่เปลี่ยนเรื่อง
โอเคมีเด็กคนหนึ่งน่ารักมากเลยเขาแปรงฟันทำอะไรเองเลย
โอเค โอเค
เสร็จแล้วเขาแปรงฟันเสร็จแล้วเขาก็แต่งตัวเองแล้วเขาก็ไปโรงเรียนเองไม่ต้องให้คุณแม่ทำอะไรเลย
โอเคโอเค
แล้วคุณแม่เขาก็ขับรถไปส่งลูกลูกก็วิ่งเข้าห้องเองเลย
โอ้โหลูกคนนั้นชื่อ
เป่าเป่า
เออ
โอ้โห เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไปโรงเรียนเองไม่ต้องร้องไห้
โอเคตามพี่นี่ฟังเป่าเป่า
อ้าวเป่าเปาเล่าเรื่องให้พี่
เป่าเปาเล่านิทานบ้าง
เล่านิทานบ้าง
มีสไปเดอร์ แค่นี้อ่ะป้าปอนเล่าเรื่องให้พี่ฟัง
ไม่ไม่ปออินดี้ให้เป่าเปาเล่าอ่ะเป่าเปาเล่านิทานกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วไง
ว้าวป้าปอนป้าปอนป้าปอน กันเลยครั้ง วันหนึ่งมีปลี
อืม
กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเขาชื่อ พี่แพรว
อ๋อ
พี่แพรวไม่ใช่เพื่อนพี่พลอย
อ่า
ไม่ใช่เพื่อนพี่พลอยนะ
ค่ะค่ะ
พี่แพรวอ่ะ คือพี่อ่ะพี่ของ คุณพ่อนะพี่ของคุณพ่อ คุณพ่อ เป็นพี่เขาอ่ะเป็นพี่ของคุณพ่อ เขาแต่งตัวใส่เสื้อมิกกี้เมาส์
อืม
เหมือนพี่อ่ะแต่มันไม่เหมือนโอเค แล้ว เขาอ่ะก็เดินไปที่ห้อง ไปปิดไฟทุกอันเลยแล้วเขาก็ปิดไฟข้างล่างด้วยยกเว้นโต๊ะ เขาคุณยายอ่ะเขาไปแอบข้างในนี้
เนาะ
แล้วลูกเขาไม่เห็นไง
เหรอ อืม
ลูกเขาก็เลย กลัวกลัวกลัวอะไรอยู่ในนี้เนี่ยเขาก็หันไปมองอุ้ยคุณยายนี่เอง
อุ้ยเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บเลย
อุ้ยมุมแหลม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บนั่งลงนั่งลงโอเคโอเค
เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเนี่ยเสียวจริงๆเลยไอ้มุมเนี่ยปิดเข้าไปได้ไหม
ปิดปิด
อ้าวคุณยายนี่เอง
โอ้คุณยายนี่เอง
แล้วเขาอ่ะก็
ให้ความร่วมมือ
เอ้ยคุณยายนี่เองแล้วเขาก็ไปแอบบ้างคุณยายก็อุ้ยหนูนี่เองอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ไหม เนี่ย แล้ว วันหนึ่งเขาออกไปเก็บของ เขาไปเก็บของที่บ้านใช่ไหมเพื่อจะไป อะไรนะ เพื่อจะไปหัวหิน
อืม
เขาเก็บของเพื่อจะไปหัวหินใช่ไหมคะเปาเราวันเนี้ยก็คือวันเกิดของเปาวันเนี้ยก็คือวันเกิดน้อง เป่าเปาตบมือให้เป่าเปาหน่อยค่ะ
แล้วเรื่องตกลงมันสัมพันธ์กันยังไง
เป่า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 